เป็นการเจอกันระหว่างซุปเปอร์โจกับเพชรไร่เหนือครับ เมื่อเช้าในชั่งน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์เท่ากันครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะครับ อายุ ยี่สิบหก ต่ออายุ สามสิบหก ครับ ซุปเปอร์โจนั้น เก้าสิบเอ็ด ไฟท์ครับ ชนะ เจ็ดสิบสาม แพ้ สิบห้า เสมอ สาม ครับ ในขณะที่เพชรไร่เหนือนั้น สี่สิบหก ไฟท์นะครับ ชนะ สามสิบแปด แพ้ เจ็ด เสมอ หนึ่ง ครับ น่าจับตาดูอีกคู่หนึ่งนะครับ ป่าตองคอมแบท วันนี้ต้องบอกว่ามวยนั้นสนุก ได้เสียแล้วครับ เรากำลังติดตามชมทางช่อง YouTube เพชรหนุ่มน้อย Official นะครับ จากสนามมวยป่าตองบนถนนสายน้ำเย็นอำเภอกระทู้เกาะภูเก็ตครับ ภายใต้การบริหารงานของดรชัยอนันต์สุทธิกุลนะครับ ย้ำกันอีกครั้งว่าสนามมวยป่าตองยุคปรับปรุงใหม่เรามีมวยด้วยกัน ห้า วันนะครับ เริ่มจากวันจันทร์ศึก พี เค วัน Monday Night โดยโปรเตอร์เล็กภูเก็ตและวันนิพนธ์วิชัยดิษฐ์ครับ วันอังคาร Tuesday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทู้พร้อมทีมงาน พฤหัสบดีกับป่าตอง Fight Night โดยหนุ่มน้อยเมืองใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีนะครับ พร้อมมือโปร บอสพัดครับแสนดาลูกบ้านใหญ่ช่องห้าถ่ายทอดสดนะครับ แล้วก็วันเสาร์กับ Saturday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทู้พร้อมทีมงาน วันอาทิตย์ ปิดท้ายในสัปดาห์นะครับกับป่าตองคอมแบทนะครับ โดยโปรเตอร์หนุ่มน้อยเมืองใหญ่แล้วก็มือโปร แสนสดาลูกบ้านใหญ่ครับ จัดมวยได้โอ้โหต้องบอกว่าสนุก ดุเดือดนะครับทั้งห้ารายการเราได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกวรรณยุทธสุทธิกุลครับนายกเทศมนตรีเมืองกระทู้ และการในนารีสอร์ทแอนด์สปานะครับบรรยากาศร่มรื่นเป็นธรรมชาติเสน่ห์ภูเก็ตนึกถึงที่พักนึกถึงในนารีสอร์ทแอนด์สปานะครับ ซุปเปอร์โจนะครับ เคยฟ้าสีเสื้อพุ่มพันม่วงมาก่อนนะครับ ปัจจุบันนี้มาอยู่ ค่ายมวยซุปเปอร์เกิร์ลจรูนศักดิ์มวยไทยครับ เป็นน้องร่วมค่ายของซุปเปอร์ติ๊ก ที่เพิ่งจะเอาชนะยาซีนไปคู่ที่แล้วนะครับแล้วมาดูคู่นี้ครับแม่ ซุปเปอร์โจนั้นเป็นนักชกจากชัยภูมินะครับ มาต่อยที่สนามมวยป่าตองแห่งนี้หนึ่งครั้งครับแล้วก็สะดุด แพ้กับคู่ชกนะครับ ส่วนเพชรไรเหนือสอเดชดำรงนี่ครับศิษย์รักของเดชดำรงสอมวยสิริโชคเจ้าของฉายาไอ้ตาดุครับ ขึ้นไปถอดมงคลในศิษย์รัก เคยสร้างประวัติศาสตร์นะครับ เดชดำรง เป็น แชมป์ เป็นแชมป์ ของรายการใหญ่แล้วครับ ต้องบอกว่าเป็นแชมป์ เอ็ม เอ็ม เอ คนแรกของประเทศไทย ในรายการใหญ่นะครับ ขวาด้วยกันทั้งคู่ครับ ซุปเปอร์โจ้ครับ จังหวะถีบของเพชรไร่เหนือ จังหวะถีบซ้ายของซุปเปอร์โจ้ จังหวะโยกขยับพยายามจะหาจังหวะจังหวะถีบขวา ชิงจังหวะ ถีบกันอยู่แล้วครับดู อาวุธทันกันจริงๆครับคู่นี้ เป็นอีกคู่หนึ่งนะครับที่ทีมงานป่าตองคอมแบทโดยโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ กับบอสพัฒน์แสนสดาลูกบ้านใหญ่นั้นจัดไว้ได้ดีครับ มาประเดิม ที่สนามมวยป่าตองครั้งแรกของซุปเปอร์โจนั้นแม้ว่าจะแพ้แต่แพ้ไม่เสียของนะครับ เป็นไรเหนือโยกขยับ ยังไม่รีบครับ ขยับเข้ามาเจอถีบแล้วครับ โอ้โหแข้งขวาของเพชรไร่เหนือ เพชรไร่เหนือนี่ก่อนหน้านั้นนี่ไม่แพ้ใครแล้วครับ โอ้โหจังหวะตัดล่างอ่า โสพลหมันไม่เละครับ อาจารย์ของ วิทยาลัยอาชีวะภูเก็ตนะครับ พยายามจะลงล่างเหมือนกันครับซุปเปอร์โจพยายามจะเอาคืนแล้วครับ อ่า โอ้โหจังหวะฟันศอกแล้ววางแข้ง อ่า ชัยภูมิก็ฝ่ายแดง ฝ่ายน้ำเงินนั้นนครศรีธรรมราชครับ ถือว่าเป็นทีมเหย้าแล้วครับฝ่ายน้ำเงิน ฝ่ายแดงนั้นทีมเยือนครับ โอ้จังหวะถีบขวาของเพชรไล่เหนือ ลูกเขานี่ใกล้เคียงกันเลยครับพยายามจะตัดล่างครับ อ่าเกี่ยวได้ตัดล่างสวยเลยครับเพชรไล่เหนือ อ่าชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพลิบกันอยู่ครับยกแรก หมดยกที่หนึ่งครับ จังหวะก้าวเข้ามาแล้วลงล่างเกี่ยวได้แม่ยังคืนไม่ถนัดกับซุปเปอร์โจ นี่ครับตบออกข้างแล้ววางแข้งขวาของเพชรไล่เหนือ ก้าวเข้ามาแล้วตัดล่างสวยครับดอกนี้ <laughs> signature ของเพชรไล่เหนือแล้วครับดูครับ ซุปเปอร์โจพยายามจะเอาคืน แล้วนี่จังหวะปักศอกระวางแข้ง แล้วมาดูจังหวะนี้ครับเกี่ยวได้ครับ แล้วตัดล่างครับ
Patong Fight
ท่านผู้ชมกลับมาที่สนามมวยป่าตองลุ้นกันต่อกับยกที่สองของมวยคู่ที่สี่ของรายการนะครับ ซุปเปอร์โจจากชัยภูมิครับกับเพชรไร่เหนือจากนครศรีธรรมราช ใต้กับอีสานแล้วครับจังหวะตัดล่างของเพชรไร่เหนือ พยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับนักชกจากนครศรีธรรมราช โยกขยับ เอาแล้วครับจังหวะตัดล่างของเพชรไร่เหนือนี่ signature ของแกแล้วครับเกี่ยวได้แกตัดล่างทันที ซุปเปอร์โจ รอจังหวะสองครับแต่ไม่ได้หนีมากครับพยายามจะตัดล่าง เกลือจิ้มเกลือครับ โอ้โหจังหวะต่อยขวาแล้วเติมด้วยแข้งขวาแต่ SUPERJO นั้นระบบการป้องกันตัวยังดีอยู่ครับ โยกขยับ พยายามจะสร้างจังหวะแล้วครับ มวยฝีมือนี่ต้องอยู่ที่การสร้างจังหวะเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งขวาของ เพชรไล่เหนือครับโอ้โห SUPERJO พยายามตัดล่าง นี่ครับแข้งขวา อย่างคู่ขี้สูสีเลยครับ ชิงจังหวะกันอยู่ครับ โอ้โห ถ้าชิงดำนี่เรียบร้อยแล้วครับดอกนี้ขยับจะวางแข้งขวาเจอถีบครับ โยกหลอกนะครับ ยกหลอก โอ้โหสวยงามครับดอกนี้ของเพชรไล่เหนือ อ่า เอาละครับต่อยฝีมือก็ไม่ธรรมดาครับ จังหวะกระแทกหมัดยับซ้ายแล้วลงล่าง นี่แหละครับเป็นเกมที่ต้องบอกว่าอึดอัดแล้วครับ อือหือ โยกขยับ อ่า โอ้โหครับจังหวะสวนศอก อ่า โอ้โห ต่างฝ่ายต่างโดนหรือเปล่าครับแม่ อ่านเกมกันทันแล้วโอ้โหจังหวะตัดล่างกับเพชรไร่เหนือนี่นี่ครับศอกขวาของเพชรไร่เหนือ อือหือ ประเภทหัวใจนี่เกินล้านแล้วครับเพชรไร่เหนือ โยกเข้าหาแล้วครับ พอรู้ว่าการคู่ต่อสู้นี่ เอาครับขยับเข้ามาทิ้งด้วยหมัดแล้ววางแข้งแต่ตัวเองเสียหลักครับฐานยังไม่ดีครับ อือขยับโยกเข้าหาแล้วครับ ขยับโอ้โหแข้งขวาครับอือ SUPERJO พยายามจะลงล่างเจอหมัดขวา อ่า อือ ขยับโยก เกี่ยวได้เกี่ยวได้แล้วทิ้งด้วยหมัดขวาครับเพชรไร่เหนือ หมดยกครับ มาดูภาพช้านะครับ จังหวะถีบแกเกี่ยวได้แล้วตัดล่างแม่แต่ ติดเชือกนะครับไม่ติดเชือกนี่ก็เรียบร้อยอีกแล้วครับ นี่ครับจังหวะเกี่ยวแล้วลง หมัดขวาเล่นงานบริเวณลำตัวก่อนแล้วตามด้วย แข้งขวานะครับ SUPERJO ก็พยายามจะตัดล่างแล้วนี่ครับโอ้โหจังหวะ ขยับมาจังหวะฟันศอกครับโอ้โห คนละดอกคนละทีเลยครับ แล้วก้าวเข้ามาลงล่างครับเป็นไรเหนือแล้วทิ้งด้วยศอกขวาอีกแล้วครับโอ้โห โอ้เป็นเกมที่บีบหัวใจทั้งคู่เลยครับ อือหือ ว่ากันต่อครับยกที่สามครับ อ่าเดินหน้าเลยครับชิงเดินหน้าครับซุปเปอร์โจ อ่า เป็นไรเหนือขยับ ซุปเปอร์โจโยกเข้ามาวางแข้งไม่โดนครับเจอตัดล่าง อ่า นี่แหละครับมวยเก่านี่โอ้โห พยายามจะลงล่างเจอหมัดขวาสวนครับ อ่า ขยับวางแข้งขวาแล้วครับเพชรไร่เหนือพยายามจะปักศอกขวาครับ อ่าซุปเปอร์โจ แล้วลงล่างเพชรไร่เหนือขยับเข้าหาบ้างครับ อ่า จังหวะโอ้โหฟันศอกขวาแล้วล็อกในซุปเปอร์โจพยายามจะขวางหน้าเพชรไร่เหนือตีด้วยซ้าย เอาละครับจังหวะล็อกในเอาล็อกได้แล้วครับตีด้วยขวาหมุนเหลี่ยมซุปเปอร์โจตีด้วยขวาคืนเพชรไร่เหนือเสียบด้วยขวา เอาแล้วครับตีด้วยขวาคืนคนละดอกคนละทีครับแต่โอ้โหจังหวะล็อกในของเพชรไร่เหนือครับโอ้โหดูครับแกล็อกเหนียวแล้วตีด้วยขวา โอ้โหแลกกันสนุกเลยครับ เดินหน้าต่อแล้วครับอือหือ ได้เลือดแล้วครับเพชรไร่เหนือ พิษศอกของซุปเปอร์โจพยายามจะสวนคืนด้วยศอกครับ อ่าซุปเปอร์โจเบียดเข้ามาอือหือเพชรไร่เหนือล็อกล่าง อ่า อือหือ อ่าเอาละครับวางแข้งขวาซุปเปอร์โจวางขวาสวน อ่าเบียดเข้ามาครับซุปเปอร์โจ อ่าโยกอ่าพยายามจะ back kick เจอแข้งขวาเลยครับแล้วพยายามจะสวนด้วยศอกขวาครับซุปเปอร์โจ เป็นไรเหนือทีบขวาไว้โอ้แลกกันมันครับศอกขวาของ ซุปเปอร์โจแล้วโอ้โหชี้นี่น่าจะแตกแล้วครับเพชรไร่เหนือ อือหือ ซุปเปอร์โจโยก ขยับครับ เพชรไร่เหนือวางแข้งขวาซุปเปอร์โจลงล่าง อ่าดูครับ ขยับเบียดแล้วครับ อือหือวางซ้ายไม่โดนครับ อ่าซุปเปอร์โจกระโดดเข่าลอยใส่โอ้โหแล้วพยายามจะสวนด้วยศอกขวาครับเพชรไร่เหนือ อ่า SUPERJO เบียดเข้าหาบ้างครับเพชรไร่เหนือวางแข้งขวา SUPERJO เบียดเข้ามาเจอแข้งขวาของเพชรไร่เหนือเพชรไร่เหนือวางขวาอีกแล้วครับSUPERJO โต้ด้วยขวาคืน ขยับโยก พยายามจะลงล่างเจอลงล่างสวนครับคนละดอกคนละทีครับ อือหือ ขยับมาเจอแข้งขวา โยกเข้าหาพยายามจะถีบครับ SUPERJO อ่าแล้วก็เพชรไร่เหนือลงล่าง SUPERJO เบียดเข้ามา โยกตบด้วยฮุกซ้ายครับมา อือหือ ขยับโยก SUPERJO เบียดเข้ามาเพชรไร่เหนือวางแข้งขวาSUPERJO โต้ด้วยขวาคืน โอ้แลกกันมันเลยครับหมดยกที่สามครับ ดูภาพช้าๆนะครับจังหวะลงล่างของSUPERJOเพชรไร่เหนือทิ้งด้วยหมัดขวา อ่าแล้วนี่ครับจังหวะปักศอกขวาของSUPERJOครับ อ่า เพชรไร่เหนือพยายามจะโต้ด้วยขวาเจอขวาสวนเกี่ยวได้อ่า พยายามจะ back kick ครับแล้วเจอแข้งขวาของเพชรไร่เหนือเกี่ยวได้สวนด้วยศอกครับ กระโดดเข่าลอยใส่ครับอ่า กระแทกหมัดแย็บซ้ายแล้วพยายามจะเติมด้วยแข้งขวาครับเพชรไร่เหนือ เดินทางเข้าสู่ยกที่สี่ครับSUPERJO จากชัยภูมิครับเจอกับ เพชรไร่เหนือจากนครศรีธรรมราชครับ มาเจอกันที่ภูเก็ตนะครับ SUPERJO เดินหน้าทันทีครับ เพชรไร่เหนือพยายามจะเสียบด้วยซ้ายวางแข้งซ้ายSUPERJO โต้ จังหวะหลุดจังหวะหลวมครับเจอลงโทษโดยแข้งซ้ายของเพชรไร่เหนือSUPERJO โยกเข้ามา ขยับเพชรไร่เหนือวางแข้งขวา SUPERJO เบียดเข้ามาเจอทีบ ขยับวางขวาไม่โดนเจอแข้งขวาสวนครับแม่แล้วล็อกใน อือหือโอ้โหเอาละครับจังหวะล็อกล่างของเพชรไร่เหนือ อ่ากรรมการต้องแยกออกมา SUPERJO เบียดเข้ามาพยายามจะปักด้วยศอกเจอแข้งขวาสวน ขยับโยก นี่ครับแข้งขวาเกี่ยวได้แล้วเททิ้งครับ SUPERJO ขึ้นมาว่ากันต่อครับ SUPERJO เบียดเข้ามาเพชรไร่เหนือพยายามจะโต้ด้วยขวา SUPERJO วางแข้งขวาเพชรไร่เหนือสวนด้วยหมัดอ่าแล้ว SUPERJO สวนด้วยศอกโอ้โหแลกกันสนุกเลยครับ แข้งขวามาระบบการป้องกันตัวยังดีอยู่ครับ SUPERJO อ่าเพชรไร่เหนือ พยายามจะเน้นที่แข้งขวาครับ SUPERJO ไม่สนครับเดินหน้าขยับโยกโอ้โหแข้งขวาเจอแข้งขวาครับอ่าคนละดอกคนละที อือหือSUPERJOเบียดเข้ามาพยายามจะถีบซ้าย อ่าเพชรไร่เหนือโยกขยับ อือหือ อ่าพี่เลี้ยงที่มุมนั้นบอกให้เดินครับอ่าแข้งขวาของเพชรไร่เหนือSUPERJOเก็บไว้ได้แล้วจังหวะโต้คืน คนละดอกคนละทีครับ ขวามาขวาไป ขยับโยก เบียดเข้าหาแล้วครับSUPERJOพยายามจะใช้ footwork แล้วครับดูครับ ยกที่สี่ระบบการเคลื่อนตัวของแกยังดีอยู่ครับ วางแข้งขวาวางแข้งขวาไม่โดนครับโอ้โห อ่า เพชรไร่เหนือเบียดเข้ามาวางขวาSUPERJOโต้ด้วยขวาคืน คนละดอกคนละที่ครับแม่ อือหือ ขยับโยก อ่า เป็นเกมที่บีบหัวใจแล้วครับ โยกขยับมาแล้วแข้งขวาแข้งขวาอือหือ อ่าดูครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจเลยครับ ไม่มีเอาการลงเลยครับ ขยับโยกเข้าหาครับเพชรไร่เหนือเบียดเข้ามา อ่าSUPERJOกวักมือเข้ามาเลยครับ แข้งขวาแข้งขวาสองดอกไม่โดนครับอ่า อืม อ่าSUPERJOนั้นปล่อยการลงข้างตัวเลยครับ เพชรไร่เหนือสลับ ตัดล่างแล้วโอ้โห ยังไม่โดนแล้วครับ ยังไม่จะแจ้งพอSUPERJOโยกขยับอ่าวางแข้งขวาเจอแข้งขวาสวนครับ <laughs> มาดูภาพช้านะครับ จังหวะแข้งขวาวืด อ่าพุ่งเข้าใส่ครับ วางแข้งขวาแล้วล็อกใน อือหือ พยายามจะเน้นที่ศอกขวาครับซุปเปอร์เจอร์เจอแข้งขวาของเพชรไร่เหนือกระแทกหมัดเย็บซ้ายแล้วเติมด้วยแข้งขวาเกี่ยวได้แล้วตัดล่างเททิ้งเลยครับ อือหือ แล้วก็แข้งขวามาแข้งขวาคืนคนละดอกคนละทีครับ อือหือ อ่าจังหวะดึงไม่พ้นแล้วโต้คืน อ่าตัดล่างแล้ว วางแข้ง ยกสุดท้ายครับ ของมวยคู่ที่สี่ของรายการ SUPERJO จากชัยภูมิกับ เพชรไรเหนือจากนครศรีธรรมราชครับมาเจอกันที่ภูเก็ต ยกสุดท้ายครับสามนาทีที่เหลืออะไรจะเกิดขึ้นจับตาดูดีๆครับ ต่างฝ่ายต่างโยก ครับขยับ วางแข้งขวายังไม่โดนขยับเข้ามาอ๋อแล้วก็เกี่ยวได้แล้ววางซ้ายครับแม่ โอ้โห อ่า ถูกขีดสูสีเลยครับ ผมบรรยายไปตามภาพตามสายตาครับ อ่า SUPERJO วางขวาเอาเกี่ยวได้ครับเพชรไรเหนือล็อกในตีแล้วเททิ้งครับโอ้โห เอาแล้วครับ อ่า SUPERJO เบียดเข้ามาบ้าง ขยับ พยายามจะสร้างจังหวะแล้วครับ อ่า แข้งขวายังไม่โดนครับโอ้โห ระบบการป้องกันตัวยังดีแล้วครับ แหย่ซ้ายขยับเข้ามา ขวางแข้งขวาเกี่ยวได้แล้วคืนด้วยขวา อ่า SUPERJO ขยับโยกวางขวาวางขวาครับแม่ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจ แต่สองสามคนบนเวทีนั้นไม่สามารถที่จะชี้ตัวชนะได้นะครับ อ่า เพราะไม่ได้เป็นผู้ให้คะแนน กรรมการข้างล่างโอ้แข้งขวามาโอ้เจอตัดล่างครับแม่ โอ้ได้ดอกนี้นี่ซุปเปอร์โจแกมั่นใจครับ อ่าแต่อย่าลืมนะครับว่า อยู่ข้างล่างครับก่อนอ้าวหลวมก็มาเจอทีบครับ ขยับมาสลับขาวางแข้งขวาครับ โอ้โห อ่า ต่างฝ่ายต่างมั่นใจแต่อยู่ที่กรรมการนะครับกรรมการข้างล่างทั้งสามท่านครับ อ่า โยขยับอ่า ซูโจขยับเข้ามาโอ้โหเจอตัดล่างแล้ววางแข้งขวาแล้วจังหวะดึงโอ้โห อ่า อือหือ เกี่ยวได้แล้วคืนเอาแล้วครับอ่า โอ้โห อ่าคุกกี้สูสีเหลือเกินครับ อือหือ อ่าต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับ อยู่ที่กรรมการข้างล่างนะครับ โยกเข้ามาวางแข้งโอ้โหเจอแข้งขวาสวนครับวางแข้งซ้าย โอ้โหนี่ครับต่างชาติก็ลุ้นครับ อ่าอย่าว่าแต่คนไทยครับต่างชาติก็ลุ้นครับ อ่า แพ้ชนะนั้นเป็นเรื่องของเกมกีฬาครับ ผมบรรยายไปตามภาพตามสายตาแล้วครับ แล้วครบห้ายกครับโอ้โห มาดูภาพช้าๆนะครับเกี่ยวได้ตัดล่างแม่พยายามจะเกี่ยวเชือกนะครับแล้วเจอแข้งซ้ายของเพชรไร่เหนือ อ่าแล้วพยายามจะเสียบซ้ายครับซุปเปอร์โจเพชรไร่เหนือเททิ้งครับอ่า อ่าแล้วพยายามจะพลิกขึ้นมาข้างบนกรรมการโสพลวันวิเล็กก็ต้องแยกเอาแล้วครับแข้งซ้ายเจอแข้งขวา ขยับวางขวาครับเกี่ยวได้แล้วตัดล่างอ่าหัวทิ่มครับ อือหือ แล้วนี่ครับจังหวะวางแข้งขวาของซูโจแต่นี่วางซ้ายของ เพชรไร่เหนือแล้วดูกับจังหวะดึงนิดเดียวเสียเหลี่ยมเลยครับซูเปอร์โจ ขวาเจอขวาครับขยับเข้ามา โอ้โห <laughs> แพ้ชนะไม่รู้ครับแต่โปรโมเตอร์แจกอีกแล้วครับเพราะต่อยกันสนุกคุกกี้สูสีนะครับ ยอดเยี่ยมครับส่วนแพ้ชนะนี่เป็นเรื่องของเกมกีฬาผมก็บรรยายไปตามภาพตามสายตานะครับ ยืนยันว่าดูไม่ออกบอกไม่ถูกเลยครับ
Wow, ladies and gentlemen, what an amazing fight and what an amazing performance from both fighters. This one was super close. So let's hear it. Who won this one? Red or blue? I can't hear you. Red or blue?
Your first judge has scored this bout forty-nine to forty-eight. Your second judge has scored this bout forty-nine to forty-eight. And your third judge has scored this bout forty-nine to forty-eight for your winner by unanimous decision, Blue Corner, Petchrainnuea Sor Dechaamorn.